สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะสำหรับคนที่ ลืมรหัสผ่านใน Redbubble นะอาจจะด้วยความที่ว่าเปิดร้านทิ้งไว้ซะนานนะคะ แล้วก็พอมาเข้าอีกทีลืมซะแล้วนะคะ เวลาคุณมาที่หน้าแรกที่ต้องการจะล็อกอินเข้าใช้นะคะ ก็มาคลิกที่ lost password เนี่ยนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็จะมาที่หน้านี้ พอมาที่หน้านี้ปุ๊บก็คือให้คุณใส่อีเมล นะคะ ตรงนี้ค่ะ ใส่อีเมลที่เคยใช้นะคะ เชื่อมโยงไว้ในบัญชีหรือว่าหน้าร้าน แล้วพอเสร็จปุ๊บก็มาคลิก ตรงนี้ค่ะ เขาก็บอกว่าโอเค ก็เหมือนได้มีการส่ง เมลมาให้เราทางอีเมลที่คุณกรอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ไปเช็คอีเมลของคุณค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างอีเมลที่ได้รับนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็คลิก reset คลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นพอมาที่หน้านี้นะ เขาก็ให้เรานะสร้างรหัสใหม่ตรงนี้นะคะ แล้วคุณก็มาคลิกเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เวลาคลิกเปลี่ยนแปลงแล้วสำเร็จเรียบร้อย เขาจะขึ้นแบบนี้นะคะว่ารหัสของคุณได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วให้ลองเข้าใช้สินะคะ คุณก็มาลองคลิก ทำการเข้าใช้ตรงนี้นะคะ ลองดูว่าโอเคหรือไม่ ล็อกอินเข้าไป โอเคค่ะ ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะคะสำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านใน Redbubble ค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ